และตอนนี้นะครับส่วนประกอบของแกงเปรอะของผมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่างต้องมีน้ำปลาร้าด้วยครับนี่ครับ มีน้ำปลาร้าด้วยนะผมใช้น้ำปลาร้าขวดแล้วกันอ่ะวางนี้ น้ำปลาร้านะครับ ก็ เท่าที่หาได้นะครับตอนนี้แกงเปรอะของผมก็มีชะอม มีข้าวเหนียวสารแช่น้ำไว้แล้วก็พริกขี้หนูแห้งครับหอมแดง ตะไคร้ ใบแมงลัก เอ่อบวบ หน่อไม้หน่อไม้ของเราเองบวบนี่เขาให้มาไปแลกกับมะนาวมาอันนี้เก็บเอง อันนี้เก็บเองของเราอยู่ข้างหลังนี่ของเราอยู่ข้างหลัง อันนี้ไปขอเข้ามาครับใบแมงลักของเรายังเอ้ยไม่ใบแมงลักไอ้ใบยะนางครับน้ำแล้วก็มาคั้นน้ำครับน้ำใบยะนางครับมาคั้นน้ำใบยะนางของเรายังไม่โตครับใบมันยังเล็กๆอยู่ แล้วก็น้ำปลาร้าซื้อครับเดี๋ยวเราไปทำแกงเปรอะนะครับไปครับ ตอนนี้ผมก็เอาพวก ตะไคร้ พริกแห้งแล้วก็หอมแดงมาโขลกนะครับ เมื่อสักครู่นี้ตำข้าวเหนียวข้าวเหนียวที่แช่ไว้ สับไปแล้วครับประมาณสองช้อนโต๊ะครับวันนั้นที่ผมที่ผม อันนี้ผมไม่มีสูตรอะไรใดทั้งสิ้นนะครับผมใช้กะกะเอานะครับ ตอนที่ทำอยู่ตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบยามวิกาลแล้วครับที่บ้านเรานะครับเสียงจิ้งหรีดก็จะเข้ามาหน่อยแล้วครับ ถ้ามืดค่ำแล้วในกรุงเทพอยู่คอนโดนี่ตำครกไม่ได้นะครับสะเทือนถึงชั้นล่างนะครับโดนร้องเรียนนิติแน่ครับ โอเคครับผมพอแล้วครับ อ่าเดี๋ยวเราไปตั้งน้ำแล้วครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็จะตั้งน้ำใบยะนางนะครับตั้งเดือดนะครับที่เราขยำเมื่อสักครู่นี้ครับน้ำใบยะนางตั้งให้มันเดือดครับ ไม่รอเดือดนะครับผมใส่ ไอ้เครื่องที่เราตำเมื่อสักครู่นี้ครับลงไปเลยครับ อ่าเดือดแล้วครับตอนนี้ แต่มันก็เพิ่งเดือดนะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะ ใส่ น้ำปลาร้า สำเร็จรูป เดี๋ยวนี้สบายนะครับ ง่ายมากเลย คนก็แข่งกันขายน้ำปลาร้ากันใหญ่ ผมใส่แค่ทัพพีเดียวพอก่อนชิมดูก่อนครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วผมก็จะเอาหน่อไม้นะครับ ที่ต้มสุกแล้วนะครับ หมดความขมแล้ว ลงไปเคี่ยวครับนี่ให้มันซึมซับ น้ำใบยะนางกับน้ำปลาร้าครับ แล้วก็เครื่องเทศที่เราตำไปเมื่อสักครู่นี้ นี่เริ่มจะหน้าตาคล้ายๆแกงเปรอะแล้วครับ คือผมมันมีผักน้อยที่จริงอ่ะควรจะใส่พวกเห็ดนะครับเห็ดต่างๆฟักทองสีสวยๆอย่างเงี้ย อืมมันจะ เข้ากันมากเลยครับ ถ้ามีฟักทองอ่ะ มันจะน้ำมันจะหวานกลมกล่อม เดี๋ยวเราเคี่ยวหน่อไม้ไว้สักพักนึงครับ อ่าโอเคครับ อันนี้ก็ตั้งไฟมาประมาณเกือบสิบนาทีแล้ว ผมจะปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ จริงๆแล้วใส่น้ำปลาร้าแล้วแต่ผมใส่แค่ทัพพีเดียว มันก็ยังไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่บวบอีกครับ แกงเปรอะรสชาติมันก็จะประมาณเค็ม เค็มที่ผมไปกินที่ตลาดนัดนะฮะซื้อสามสิบบาทเนี่ย ก็เค็มๆเผ็ดๆอ่อนๆเท่านั้นเองฮะ เหมือนกินผักเล่นๆเนี่ย อ่าทีเนี้ย อ่าใส่บวบไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวรสชาติก็จะเปลี่ยนไปอีก ก็เดี๋ยวเราต้องชิมใหม่อะผมว่านะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองใส่ไปก่อน อืมน้ำน้อยไปหรือเปล่าเนี่ย คงไม่นะ เดี๋ยวบวบมันก็จะอ่วมเอง อ่ะปล่อยไว้ก่อน โอเคครับ บวบสุกแล้ว ผมจะใส่ ข้าวเหนียวโขลกเมื่อสักครู่นะครับ เขาเขาเขาพูดเขาเรียกว่าข้าวเบื่อครับ นี่ โอ้โห มันเป็นก้อน งานงอกไหมเนี่ย อืม เป็นก้อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เพราะว่าผม ไปโขลกตอนที่มัน เปียกน้ำ อ๋อใส่หมดเลย ค่อยๆคนเอา นี่ผมก็เพิ่งเคยทำครั้งแรกเลยเนี่ย ดูวิธีทำจากใน Google มาเนี่ย ก็ เออผมอาจจะผิดพลาดตรงที่เนี่ย ที่ข้าวเนี่ยครับ เพราะข้าวมันเปียกอะทีเนี้ย ยุ่งแล้ว กลายเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย เออแก้ไงดี มันไม่ยอมละลายแล้วนะทีเนี้ยใช่ป่ะ มันทำให้ น้ำมันไม่ข้น ไปไหนหมดแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรครับ ปล่อยไว้ ปล่อยให้มันเป็นไปครับ เออก็ได้นะ น้ำเริ่มเหนียวเหนียวแล้ว โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทุกปัญหามันมีทางออก ได้เรื่องแล้วครับ ทุกอย่างลงตัว พร้อมจะเปิดตัวแล้วครับ ตอนนี้ อีกสองขั้นตอนก็จะเสร็จแล้วครับ ผมใส่ ชะอมครับ นี่ โอ้โห น่ากินอ่ะ มาแล้ว นี่ขนาดผักไม่ค่อยพร้อมนะครับ ตามด้วย แมงลักครับ อื้อหือ เขียวเหลืองเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวแท็กซี่มีเธอเลย โอ้ครับเรียบร้อยครับสำหรับแกงเปรอะของผมเครื่องไม่พร้อมนะครับ แต่ก็ดูดีครับรสชาติ <coughs> ชิมเยอะไปหน่อย คอแห้งด้วยช่วงนี้ เรียบร้อยครับสำหรับแกงเปรอะของผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ